สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Thai Superphone นะครับ วันนี้นะครับทางร้านของเราเนี่ยจะมารีวิวตัว NOVA Phone นะครับ รุ่นที่เราจะมารีวิวเนี่ยเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ก็คือตัว เอ็น สิบสาม นั่นเองนะครับผม อันนี้เป็นรูปร่างหน้าตาของตัวกล่องนะครับ นี่นะฮะ ด้านหลังก็จะบอกสเปคนะครับ โอเค อันนี้เป็นตัวกล่องของตัวเครื่องนะครับ เรามาทำการเปิดกล่องนะครับ เพื่อดูตัวเครื่องแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ว่ามีอะไรมาให้เราบ้างนะครับ เปิดมาก็จะเจอนี่ครับผมตัวเครื่องนะครับ อ่า อันนี้เป็นสี Jet Black นะครับ ก็คือสีดำเงานะฮะ นี่สวยมากๆนะครับ อ่า แล้วก็เปิดมานะครับ มีฟิล์มกันรอยแบบกระจกให้นะฮะ นี่ฮะ กระจกนะฮะ ก็มีตัวนี่นะครับ เคสยางนะครับ กันกระแทกให้นะครับผม มีหูฟังนะครับ ขนาด สามจุดห้า มิล สายชาร์จเป็นแบบไมโคร ยู เอส บี นะครับผม หัวชาร์จไฟบ้าน แบตเตอรี่นะครับผม ตัวนี้ความจุอยู่ที่นะ สองพันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับผม ตัวแบตเตอรี่ นี่ โอเค แล้วก็มีตัวใบรับประกันสินค้านะครับ แล้วก็คู่มือการใช้งานนะครับ จากบริษัท NOVA Phone แล้วก็มีตัวเคสใสให้นะครับผม นี่นะครับ เป็นซิลิโคนใสนะฮะ ต่อมานะครับ เรามาลองดูส่วนประกอบต่างๆของตัวเครื่องกันนะครับ ตัวเครื่องด้านหน้านะครับ ประกอบไปด้วยนะครับ ตัวไฟแฟลชหน้านะครับผม ถัดมาคือลำโพงสนทนานะฮะ ขวาสุดจะเป็นตัวกล้องความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหน้า หน้าจอเนี่ยขนาด ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ เป็นจอ คิว เอช ดี นะครับผม อ่า แล้วก็ด้านล่างก็จะมีทั้งหมด สามปุ่มด้วยกันนะครับผม อันนี้คือปุ่ม Home นะฮะ เป็นแบบกดนะครับผม แล้วก็มีปุ่มเมนูทัชสกรีน แล้วก็ปุ่มย้อนกลับแบบทัชสกรีนนะครับ ตัวเครื่องด้านหลังประกอบไปด้วยนะครับ ตัวกล้องหลังครับ ตัวนี้จะถูกดีไซน์ออกมาให้เหมือนกับเป็นตัวกล้องคู่นะฮะ แต่ว่าสามารถใช้งานได้หนึ่งกล้องนะครับผม ก็คือความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ขวามือนี่จะเป็นตัวไฟแฟลชนะครับผม แล้วก็นี่ฮะ ด้านล่างจะเป็นโลโก้ NOVA นะครับผม วัสดุด้านหลังนะครับของตัว Jet Black ตัวนี้นะครับ ก็จะทำออกมาเหมือนกับสีเงาฮะ มันเงานะครับ ดำเงานี่ฮะ ใครที่ชื่นชอบนะฮะ iPhone เจ็ด Plus สี Jet Black นะครับ สีดำเงาแบบนี้นะฮะ NOVA Phone เอ็น สิบสาม ตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีนะครับ นี่ฮะ สวยงามมากๆเลยนะครับ นี่นะฮะดำเงานะครับ ตัวเครื่องด้านข้างขวาประกอบด้วยนะครับ ปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับผม แล้วก็ตัวเครื่องด้านซ้ายนะครับ ประกอบไปด้วยนะครับ ปุ่มเพิ่มเสียงและลดเสียงนะครับ ตัวเครื่องด้านบนประกอบไปด้วยนะครับ ช่องเสียบแจ็คหูฟังขนาด สามจุดห้า มิลครับ ถัดมานะครับจะเป็นตัวช่องเสียบสายชาร์จนะครับ ตัวนี้เป็นแบบไมโคร ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับผมก็จะมีตัวนี่ฮะไมค์สนทนาแล้วก็ลำโพงนะครับ จะอยู่ตรงด้านล่างนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวเครื่องนะครับ ด้านข้างนะครับผมมานะครับเรามาทำการแกะฝาหลังนะครับ เพื่อทำการใส่แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ดูตัวเครื่องข้างในนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ วิธีการแกะนะฮะคว่ำหน้าลงแบบนี้นะฮะแล้วก็ นี่ครับด้านล่างจะมีช่องให้เรางัดขึ้นมานะฮะ ก็งัดขึ้นมาได้เลยนะครับ ผมแบบนี้ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ อ่า นี่นะครับ หลังจากงัดมานะครับ ก็จะเจอนะครับผมช่องสำหรับใส่ไมโคร เอส ดี card นะครับ ตัวนี้รองรับสูงสุด สามสิบสอง จิกนะครับ แล้วก็ด้านขวามือนี่นะครับ จะเป็นช่องสำหรับใส่ซิมหนึ่งและซิมสองนะครับ ซิมที่ใช้ก็จะเป็นซิมไมโครซิมนะครับ อืม แล้วก็อันนี้ใส่แบตเตอรี่นะครับ วิธีใส่ก็เนี่ยฮะ จะมีขั้วสีทองทองเห็นไหมฮะ เราก็ใส่เข้าไปได้เลย ปึ้ง จากนั้นนะครับ ก็ไล่ปิดฝานะครับ จากข้างบนนะฮะ ลงล่าง แค่นี้เองนะครับ ก็สามารถใช้งานเครื่อง NOVA เอ็น สิบสาม ได้แล้วครับ ครับสำหรับตัวเครื่องนะครับ ตอนนี้ก็มีทั้งหมดด้วยกันสองสีนะครับ ก็คือสีดำเงานะครับ หรือว่า Jet Black แบบนี้นะครับ กับอีกสีหนึ่งคือสีทองนะครับ นี่มีสองสีนะครับ ตอนนี้ที่ของเข้ามานะครับ ก็สีทองเนี่ยด้านหน้าก็จะเป็นสีขาวนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าสีขาวแบบนี้นะฮะ สวยงามนะครับ ด้านหลังสีทอง แล้วก็อันนี้เป็นสี Jet Black นะครับ สีดำเงานะฮะ อ่า แล้วก็จริงๆเนี่ยมันมีทั้งหมดนะฮะ มีสีเนี่ยฮะ ชมพูนะฮะ สีเทานะครับ ก็คือเป็นสีลักษณะสีดำเทานะครับ จะไม่ได้ดำเงานะครับ จะเป็นเทา แล้วก็วัสดุเป็นเนี่ยฮะ ด้านๆแบบนี้หน่อยนะครับ แล้วก็มีสีทองนะครับ แล้วก็สี Jet Black นะครับ ที่เราเอามารีวิวคือตัวนี้นะฮะ แล้วก็สีสุดท้ายคือสีขาวนะครับ ก็คือหน้าขาวหลังเงินนะครับผม นี่ก็มีด้วยกันทั้งหมดห้าสีนะครับ นี่ชมพู เทานะครับ ทอง Jet Black แล้วก็สีเงินนะครับผม